ใครก็ตามที่อยากจะมีรายได้ นี่เป็นโอกาสสำหรับทุกๆคนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองและอยากรวย มันไม่ง่ายนะที่จะไปมีรายได้หลักล้าน ถ้าคุณไม่มีทักษะ ในแอปเราเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตำแหน่งอะดูนะ จดลงไปในกระดาษนะ สี่ ตำแหน่ง แปลว่า customer นะ customer แปลว่าอะไร เขียนไปให้เลย ลูกค้านะ เอาภาษาไทยเลยเดี๋ยวคนไม่เข้าใจนะ พี อาร์ อันนี้แปลว่าหุ้นส่วน ซี อี โอ ผู้บริหาร บี โอ ย่อมาจาก Business Owner แปลว่าเจ้าของกิจการ อันเนี้ยจะได้กำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้น อันเนี้ยได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้น อันเนี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้น ลูกค้าได้ส่วนลดนิดหน่อย ส่วนลด Customer เนี่ยได้ส่วนลดนิดๆหน่อยๆในแอปช้อปปิ้ง Partner ได้หุ้นส่วนเนี่ย Partner เนี่ยแปลว่าหุ้นส่วนนะได้กำไรต่อชิ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้น ซี อี โอ ได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้น เจ้าของกิจการได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้น สินค้าไม่ว่าจะอยู่ในแอปกี่ร้อยกี่ล้านชิ้น คุณก็จะได้กำไรต่อชิ้นจำนวนเท่านี้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องสต็อก โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีเงิน สิบ ล้านร้อยล้าน คุณลองจินตนาการตอนนี้บริษัทเราในแอปเรามีสินค้า หกสิบ แบรนด์ ถ้าคุณไปใช้เงินลงทุนเอง แบรนด์หนึ่งแม่งประมาณ สิบ ล้านที่เราลงทุนมา เงินหลักร้อยล้านในแอปสินค้าเรา คุณไม่ต้องมีเงินหลักร้อยล้าน แต่คุณได้กำไรชิ้นละ เจ็ดสิบ ได้กำไรชิ้นละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรชิ้นละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวในแอป และโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเอาของไปกองอยู่ที่บ้าน คุณแค่มีมือถือ คุณมีมือถือ คุณได้เป็นเจ้าของสินค้าทุกตัวที่อยู่ในแอป เพราะว่ามันไม่มีแล้วในประเทศไทยในโลกล่าใบนี้ สินค้าตอนนี้มี สี่สิบ หกสิบ แบรนด์อยู่ในแอป ไม่ว่าผมจะไปดีลกับเจ้าของโรงงานมาไว้ในแอปเท่าไหร่ คุณก็ได้กำไรต่อชิ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ต้องฟักเงินน่ะ ถ้าคุณอยากซื้อกินคุณก็ซื้อกินปกติ เข้าใจความหมายป่ะ แต่ทุกตัวที่อยู่ในนั้นน่ะ คุณได้กำไรตาม rate ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณมีคนมาโหลดแอปกี่คน แล้วถ้าเขาช้อปปิ้งไปคุณก็ได้ตาม rate คุณได้เงินมา คุณไม่ต้องเสียค่าพนักงาน ไม่ต้องเสียค่าสินค้า มันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเอาเงินไปทำอะไร ถ้าคุณเอาเงินไปทำโฆษณาต่อ เอาไปซื้อลูกค้าต่อ ให้คนโหลดแอปต่อ คุณก็อาจจะกลายเป็นคนรวยและเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่ง เพราะว่าคุณไม่ต้องมาสต็อกแอปพลิเคชันก็ไม่ต้องมาพัฒนา มันไม่มีอะไรล้ำไปกว่านี้แล้ว คุณสามารถมีธุรกิจได้โดยที่คุณไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยบนโลกใบนี้ คุณก็แค่มาพัฒนาตัวเองให้เก่ง ไม่ใช่มาบอกว่าทำไม่เป็น ไม่มีเงินพันสองอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเลอะเทอะ เขาจะว่าเลอะเทอะเลอะเทอะ คนไทยบางคนแม่งโคตรเลอะเทอะเวลาเอาธุรกิจมายื่นให้ เริ่มต้นพันสองไม่มีตังค์กับบอสมึงก็ไปทำงานรับจ้าง เก็บเงินมาละร้อยสิบสองวันมึงก็ครบแล้ว ถูกไหม มันไม่มีมนุษย์คนไหนไม่มีเงินพันสองหรอกเงินพันสองอ่ะมันเยอะตรงไหนมันแดกเหล้าแดกเบียร์มันก็เยอะกว่านี้ถูกปะแล้วก็ค่อยทำงานทำการสะสมความรู้ไปนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนตำแหน่งมาถึงตรงนี้ผมรับประกันว่ามันไม่มีใครไม่มีเงินพันสองมันมีทุกคนแหละในชีวิตมนุษย์คนเราเอาเงินมาสองไปทำเรื่องไร้สาระยังทำโอเคแต่โอกาสที่คุณจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วมีคนมานั่งแหกปากสอนเช้าสอนเย็นว่าทำยังไงคุณถึงจะรวยมันไม่มีแล้วนะในไทยเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าเฮ้ยเราจะใช้เงินพันสองแล้วไปถึงจนเจ้าของนี่ไม่ต้องใช้เงินเยอะทำงานกับผมอะถ้าคุณใช้เงินเยอะคุณไม่ใช่นักธุรกิจคุณคือลูกค้าเข้าใจไหมไอ้ที่เขาบิวบิวให้คุณสต็อกนะคุณคือลูกค้ารายใหญ่เขาไม่ได้มาสอนให้คุณเป็นนักธุรกิจหรอกของจริงเนี่ยไม่ต้องมีเงินเยอะผมสอนให้คนมีรายได้หลักล้านเนี่ยโอ้ตั้งหลายร้อยคนนะครับแล้วมันเป็นไปได้ไงเอ้ามันอยู่ที่การบริหารจัดการเงินถ้าคุณเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่มันถูกต้องคุณก็รวยได้ผมเริ่มจากคนที่ไม่มีตังค์ไม่ว่าคุณจะจนขนาดไหนคุณได้เงินพันสองถ้าคุณบริหารเป็นคุณก็รวยได้เอาเงินไปซื้อลูกค้าดิคนส่วนใหญ่ที่มันจนๆอยู่เพราะมันใช้เงินไม่เป็นมันเอาเงินไปแล้วลงไปแดกไปใช้หนี้ไปช้อปปิ้งแล้วถ้าได้เงินมาบริหารจัดการดีๆเอาไปซื้อลูกค้าเอาไปทำโฆษณามันก็รวยเข้าใจไหมมันไม่ยากหรอกมันยากตรงที่แบบใช้เงินไม่เป็นนี่แหละสิ่งที่คุณจะต้องพวกเราต้องทำตอนนี้คือหาความรู้ยัดเข้าไปในหัวไม่ใช่มีแต่เงินอย่างเดียวมีเงินเยอะความรู้ไม่มีมันก็โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีกคนจะรวยมันไม่ได้รวยจากการมีเงินหรอกมันรวยจากความรู้ได้เงินมาที่นี่นะไปซื้อหนังสือไปซื้อหนังสืออ่านซื้อของมันไม่ได้รวยหรอกถ้าเขาบอกว่าซื้อของแล้วรวยเนี่ยคุณโดนต้มแล้วนะเพราะฉะนั้นที่นี่จะพูดความจริงตรงไปตรงมาไม่เสแสร้งความจริงก็คือความจริงนะทุกคนคุณเข้ามาที่นี่เนี่ยเลิกพูดคำว่าทำไม่เป็นเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์คุณต้องเรียนรู้ให้เก่งขึ้นคุณจะมารวยจากความรู้เดิมๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกปะที่ผมเปิดทุกดรอปริชขึ้นมาแล้วก็สอนทุกๆคนทุกคนมันก็มันมีความเก่งหมดคนที่ทำไม่ได้คือคนที่ไม่เรียนถ้าคุณเรียนคุณทำได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่เงินเลยขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมเรียนไหมเป็นหมอจ่ายเงินสิบล้านไม่เรียนก็ไม่ได้เป็นอยู่ดีถ้าคุณพร้อมเรียนคุณทำได้ที่นี่มีสอนหมดเพราะฉะนั้นคุณรู้ไว้ก่อนนะว่าเงินพันสองอันเนี้ยเปิดโอกาสให้กับตัวเองซื้อสินค้าไปกินดูแลสุขภาพหาเหวอะไรก็ว่าไปแต่สิ่งที่คุณจะต้องลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่เงินโอเคโปรดรู้เอาไว้สิ่งที่ต้องลงทุนที่แท้จริงคืออะไรคือตรงนี้คุณมีไหมมีหรือเปล่าไม่ใช่ตรงนี้อันนี้หลอกคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องลงทุนจริงๆคือตรงนี้เวลาคุณมีเวลากี่ชั่วโมงมาเรียนรู้วันหนึ่งเราสอนเราไลฟ์คุณลงทุนอ่านหนังสือไหมคุณลงทุนดูไลฟ์ไหมคุณมาเรียนรู้เทคนิควิธีการคุยกับลูกค้าหรือเปล่าสิ่งที่ต้องลงทุนที่แท้จริงคือตรงนี้ผมรับประกันเลยสมมติถ้าคุณลงทุนสักหนึ่งปีเนี่ยชีวิตคุณดีขึ้นไม่ต้องทำงานประจำอีกตลอดชีวิตเพราะว่าหลายๆคนมาทำที่นี่บางคนไม่ต้องทำงานประจำแล้วก็มีเยอะแยะไปเพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องลงทุนคือตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้แต่ถ้าคุณมีเวลาตรงนี้ผมว่าเงินพันสองหาได้แล้วก็เอาเวลามานั่งเรียนนั่งศึกษาทำควบคู่กับงานประจำไปอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเริ่มต้นว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ได้ไงระระบบมันจ่ายยังไงนะเปลี่ยนตำแหน่งได้ไงอันนี้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่มีลิงก์นะไม่มีลิงก์จำไว้เลยลูกค้าไม่มีลิงก์ทุกคนโหลดแอปจะเป็นอันนี้ก่อน ไอ ดี นี้ก่อน ไอ ดี ลูกค้าก่อนทุกคนโหลดแอปมาทุกคนจะเป็นลูกค้าก่อนมันไม่มีใครข้ามขั้นได้ในระบบเราเนี่ยมันจะมีบอกว่าถ้าคนอยากถ้าคุณอยากจะได้ ไอ ดี เนี้ย ไอ ดี พี เอ็น ไอ ดี Partner เนี่ยนะ ไอ ดี พี เอ็น ไอ ดี Partner เนี่ยเพื่อที่จะรับกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้คุณช้อปปิ้งสินค้าตามที่เรากำหนดไม่ใช่ไปซื้อมั่วซั่วนะเราจะต้องซื้อสินค้าตามที่บริษัทกำหนดนะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งชิ้นสองชิ้นอะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่ามันจะได้อะไรมันจะได้ลิงก์กับโค้ดอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูดูนะมันจะได้สามอย่างนี่มันได้ คิว อาร์ code เนี่ยออกมาแบบสวยไหมโค้ดแล้วก็ลิงก์นะครับอันเนี้ยเอาไปให้ใครสแกนก็ได้สมมติว่าเราไปให้แม่สแกนจะได้รู้ว่าอ๋อแม่เนี่ยโหลดแอปผ่านเราเข้าใจไหมเราจะต้องมีลิงก์กับมีโค้ดให้เขาถ้าเขาไปโหลดเองโดยที่เราไม่ผูกลิงก์ผูกโค้ดก็คือเขาไม่ได้โหลดโหลดแอปต่อจากเราซื้อหนึ่งชิ้นซื้อชิ้นเดียวนะคุณอยากกินอะไรคุณก็ซื้อไปนะผิวขาวลดน้ำหนักความงามอะไรก็ไปซื้อไปในระบบซื้อปุ๊บหนึ่งชิ้นนะครับระบบมันจะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะลูกค้าจะไม่มีลิงก์เห็นไหมจะไม่มีลิงก์ไอ้ติดต่อ partner เราสามารถเช็คได้ว่าคนนี้โหลดแอปจากใครอันเนี้ยโหลดจากบริษัทนะดูนะอย่าไปซื้อมั่วนะสมมติว่าถ้าเราไปซื้อตรงเนี้ยราคาสินค้าพันสองเนี่ยเราจะไม่ได้ลิงก์นะเราอยากได้ลิงก์เราต้องเข้าไปตรงนี้เห็นไหมมันจะบอกว่า up partner เห็นไหม up partner ถ้าเราไปซื้อมั่วซั่วเงี้ยไปซื้อเงี้ยเราได้แค่ซื้อสินค้ากินปกติเราต้องเข้าไปตรงนี้จิ้มเข้าไปตรง up partner จิ้มเข้าไปโอเค สินค้า partner นะครับนะมันจะมีพันสองก็มี สองพัน ก็มีเนี่ยผมจะยกตัวอย่างสินค้าราคาประมาณพันสอง ตี rate ประมาณพันสอง พอเราซื้อพันสองปุ๊บในระบบเรามันจะเปลี่ยนเหลือเก้าร้อยบาทเราจะได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเก้าร้อยระบบมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้สมมุติว่าตัวเราพอเราพอเราเป็น พี เอ็น เสร็จปุ๊บเราก็จะมีลิงก์ถูกป่ะยกตัวอย่างเช่นเราไปส่งลิงก์นะส่งลิงก์คนที่โหลดแอปต่อจากเราตรงนี้เขาจะเป็นอะไรครับเป็น ซี เอ็ม ก็คือเป็นลูกค้าเขาจะเห็นสินค้าราคา พันสองร้อย แต่เราเนี่ยจะเห็นสินค้าราคา เก้าร้อย โอเคเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาช้อปปิ้ง พันสองร้อย ส่วนต่างตรงนี้สามร้อยเราจะได้เข้าใจไหมสมมติคนที่ซื้อ พันสองร้อย ปุ๊บเงินจะเด้งมาตรงนี้เราสามร้อยบาท เพราะว่าเราเป็นหุ้นส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าทั้งระบบถ้ามีลูกค้าคนนี้ช้อปปิ้งหนึ่งคนเราจะได้สามร้อยบาทบริษัทดอกนี้จะส่งสินค้าไปให้คนนี้จ่ายเงินเข้าใน ไอ ดี เราสามร้อยบาทเราส่งลิงก์ไปหาใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะเป็นลูกค้าก่อนถ้าเขาช้อปปิ้งพันสอง บริษัทก็จะจ่ายไปให้เราสามร้อยบาทคนคนนี้ที่เราไปส่งลิงก์เนี่ยเขาก็จะมีลิงก์เหมือนกันเขาก็จะเป็น พี เอ็น เหมือนกัน เขาก็สามารถหาเงินได้เหมือนกันใครที่เป็น พี เอ็น หาเงินได้เอาเป็นว่าตอนนี้ในระบบเรานะซื้อหนึ่งชิ้นพันสองเนี่ยเป็น พี เอ็น ทุกคนได้เข้าไปอัปเดต partner ตามที่ผมบอกเมื่อกี้เราก็จะได้ออเดอร์ละสามร้อย สามร้อย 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 สามร้อยทีนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็น ซี อี โอ ได้ยังไงอันนี้เป็นเป็น พี เอ็น นะอันนี้เป็นเรานะอันนี้เรานะเราจะเป็น ซี อี โอ ได้ไงเดี๋ยวผมจะวาดให้ดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามบริษัทกำหนดว่าเราจะต้องมี พี เอ็น เนี่ยหรือคนที่ช้อปปิ้งเนี่ยจะโหลดกี่คนก็แล้วแต่โหลดร้อยคนสองร้อยคนแล้วแต่ต้องมีคนช้อปปิ้งเนี่ยเราเนี่ยประมาณสิบคนก็คือสิบ พี เอ็น และใต้สายงานใต้สายงานคือ พี เอ็น มาจากใครก็ได้สมมติมาจากคนนี้หนึ่งอ่ามาจากคนนี้หนึ่งมาจากคนนี้หนึ่งคนนี้ไปหาคนนี้สองสามอ่ะแล้วแต่นะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะตีไปยี่สิบ พี เอ็น บริษัทบอกว่าถ้าใต้เราเนี่ยใต้เราเนี่ยนะมีคนโหลดแอปครบสามสิบบวกกันของเราสิบใครก็ได้อีกยี่สิบเราจะเป็น ซี อี โอ เราจะมีรายได้ฟังนะเราจะมีรายได้ตอนที่เราเป็น พี เอ็น นะเราจะมีรายได้จากคนที่เราส่งลิงก์เองเท่านั้นข้างล่างไม่เกี่ยวเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนทำงานใครส่งใครได้ใครโฆษณาใครได้อายกตัวอย่างเช่นคนนี้มาส่งคนนี้คนนี้ก็ได้สามร้อยเขานึกภาพตามนะใครส่งใครได้คนที่ส่งลิงก์คือคนที่ทำโฆษณาเองแต่บริษัทกำหนดว่าจะต้องมาจากเรานี่นะสิบคนข้างล่างใครก็ได้หรือเราจะสามสิบก็ได้แล้วแต่แต่บังคับส่วนตัวสิบมีข้างล่างร้อยคนแต่มีส่วนตัวเก้าก็ไม่เปลี่ยนส่วนตัวจะต้องสิบคนก็คือว่ามีคนช้อปปิ้งกับเราเนี่ยพันสองสิบคนตีไปคนที่ไปทำโฆษณาเองเขาก็จะมีรายได้ของเขาเองไม่เกี่ยวกันทีนี้พอครบตำแหน่งพอภาพนี้มันเกิดขึ้นของเราสิบข้างล่างยี่สิบเราจะเปลี่ยนมาเป็น ซี อี โอ ทันทีอ่า ซี อี โอ ทันที ซี อี โอ อันนี้เราก็จะถูกลงเราจะได้ส่วนลดเหลือหกร้อยบาทถ้าเราซื้อกินเองนะจากที่เราซื้อกินเองราคาเก้าร้อยเราก็จะเหลือหกร้อยบาทเราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอเราเป็น ซี อี โอ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราออกไปทำโฆษณาต่อนะออกไปทำโฆษณาต่อปุ๊บอันนี้คนที่สามสิบเอ็ดนะปุ๊บมีคนมาเป็น พี เอ็น คือช้อปปิ้งหนึ่งชิ้น หนึ่งพันสองร้อย บาทเราจะได้หกร้อยบาททันทีทุกออเดอร์หลังจากคนที่สามสิบขึ้นไปได้หกร้อยบาทไปจนตายตลอดชีวิตไม่ว่าสินค้าจะเอามากองอยู่เป็นแสนๆชิ้นละล้านชิ้นคุณก็ได้กำไรชิ้นละหกร้อยบาทตลอดชีวิตโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องส่งของเองแพ็คของเองหาเฮลคิดไม่ต้องทำอะไรสิ้นรับเงินอย่างเดียวโอเคภาษีก็นำส่งให้เข้าใจไหมง่ายไหมไม่น่าจะยากเพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นเจ้าของแอปแค่ไม่ต้องลงทุนแค่นั้นเองนะอันนี้คือผังที่อยู่ในแอปนะนะครับผังที่อยู่ในแอปเดี๋ยวมันจะคำนวณให้อัตโนมัติทีนี้คนที่สามสิบเอ็ดเราส่งลิงก์ไปเนี่ยเราจะได้ชิ้นละหกร้อยบาททีนี้มันจะมีค่าสอนงานก็คือสามสิบคนเนี้ยใครก็ตามที่มี พี เอ็น เกิดขึ้นเขาก็จะได้สาม สามร้อยของเขาแต่เราจะได้ออเดอร์ละสามร้อยทุกออเดอร์อายุตัวอย่างเช่นสามสิบคนเนี้ยสามสิบคนสามสิบ พี เอ็น นะเขาออกไปมีคนละหนึ่งเขาออกไปมีคนละหนึ่งคนละหนึ่งคนละหนึ่งสามสิบคูณสามร้อย นะได้ทั้งหมด เก้าพัน บาทเอาง่ายๆสามสิบคนนี้ถ้าไปมี พี เอ็น คนละหนึ่งเขาก็จะได้คนละสามร้อยแต่เราอ่ะจะได้ส สามร้อย จากทุกคนที่อยู่ใต้เรา ถ้าเขาไปมีหนึ่งคนให้เห็นภาพ สามสิบ คนข้างล่างนี้ อีกออกไปมีอีกคนละหนึ่งเขาก็จะได้คนละประมาณเท่าไหร่เขาก็ได้สามร้อยสมมติคนที่ไปมีปุ๊บสามร้อยคนที่ช้อปปิ้งพันสองคนนี้ก็ได้สามร้อยเราจะได้สามร้อยจากข้างล่างนี้ แล้วคุณจินตนาการว่าสามสิบคนสามสิบคนไปมีสามสิบเราจะได้ออเดอร์ละสามร้อยก็จะเป็น เก้าพัน เก้าพัน นะวันถัดไปสามสิบบวกอีกของใหม่สามสิบเป็นหกสิบ หกสิบคนเนี้ยออกไปมีคนละหนึ่งเราก็จะได้ออเดอร์ละสามร้อยจากหกสิบคนหกสิบคนคูณสามร้อยก็จะเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ต่อไปเป็นเก้าสิบคนเอาเป็นว่าคุณจะได้ออเดอร์ละสามร้อยจาก พี เอ็น ทั้งล่างทั้งหมดถ้า พี เอ็น คุณมีข้างล่างเยอะคุณก็จะมีออเดอร์ละสามร้อยจากทุกคนก็คือคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวแล้วคุณทำเองคุณได้หกร้อยข้างล่างทำงานมันจะเด้งมาออเดอร์ละสามร้อยทุก พี เอ็น จนกว่าจะมี ซี อี โอ เกิดขึ้นเหมือนกับคุณจนกว่าจะมี ซี อี โอ เกิดขึ้นและคุณลองคิดดูว่ากว่าแต่ละคนจะเป็น ซี อี โอ เนี่ยมันก็เด้งมามหาศาลละเข้าใจไหมเอาง่ายๆคิดง่ายว่า พี เอ็น เกิดขึ้นจากสามสิบเป็นหกสิบถูกปะหกสิบหายคนละหนึ่งมันก็เป็นร้อยยี่ ร้อยยี่หายคนละหนึ่งมันก็เป็นสองร้อย สามร้อยมันก็จะเด้งมาหมดอ่ะยกตัวอย่างเช่นสายนี้เป็น ซี อี โอ มี ซี อี โอ คนนี้มันก็จะเด้งมาสามร้อยตัวนี้แทนส่วนเราก็จะได้ออเดอร์ละประมาณสามสิบบาทจากใต้ ซี อี โอ คนนี้แต่สายอื่นก็ยังเด้งอยู่มันก็ตัดออกไปแค่สายนี้สายเดียวสายอื่นก็ยังเด้งอยู่และเราก็มีสายใหม่ทุกๆวันทุกๆวันทุกวันเอาเป็นว่าชาตินี้ไม่จนเพราะว่ากว่าหนึ่งคนจะมีครบสามสิบเนี่ยกว่าจะเป็น ซี อี โอ เนี่ยเรามี พี เอ็น เกิดขึ้นทุกวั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 นคนหนึ่งจะมาเป็น ซี อี โอ ได้มันไม่ได้เกิดทุกวันคุณมี พี เอ็น วันละสิบ ยี่สิบดิเศรษฐีคนหนึ่งผมบอกเลยคุณไม่ทำระวังหมดประเทศนะผมบอกเลยนะรายได้ที่โหดขึ้นไปอีกคือ บี โอ ระบบบอกว่าคุณต้องมีสามร้อย พี เอ็น คือใต้งานอ่ะใต้สายงานใต้สายงานของคุณอ่ะสามร้อย พี เอ็น แล้วก็มี ซี อี โอ ติดตัวประมาณสามคน ซี อี โอ ซี อี โอ อันนี้นะติดตัวนะหนึ่ง สอง สามคนที่เป็น ซี อี โอ และใครก็ได้ข้างล่างที่ไม่ใช่ของเราเป็น ซี อี โอ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะรวมกับตัวเองเป็นแปดแล้วก็มี พี เอ็น รวมประมาณสามเดี๋ยวมันดูผังได้มี พี เอ็น สามร้อยคนรวมกันสามร้อยคนรวมกันนะคุณก็จะเป็น บี โอ อ่ะ บี โอ ทีนี้พอคุณเป็น บี โอ เสร็จปุ๊บคนที่สามร้อยหนึ่งมีคนมาช้อปปิ้งเป็น พี เอ็น นะมีคนช้อปปิ้ง หนึ่งพันสองร้อย คุณได้แปดร้อยบาทตลอดชีวิตบริษัทจ่ายกลับไปอ่ะแปดร้อยสี่สิบบาทต่อออเดอร์คิดดูดิมีคนช้อปปิ้ง หนึ่งพันสองร้อย บริษัทจ่ายกลับไปแปดร้อยสี่สิบบาททุกออเดอร์ไม่รวมของแถมสมมติว่าคุณมี พี เอ็น เกิดขึ้นคนนี้นะคนที่สามร้อยหนึ่งนะสมมติว่าอันนี้เราเป็น บี โอ เราไปส่งลิงก์ใหม่คนนี้นะคนที่สามร้อยหนึ่งนะคนที่จะเป็น พี เอ็น ถูกปะคนนี้ช้อปปิ้ง หนึ่งพันสองร้อย เงินมันจะเด้งมาตรงนี้แปดร้อยบาทกรณีนี้ดูคนนี้ไปมี พี เอ็น ต่อคนนี้ช้อปปิ้ง หนึ่งพันสองร้อย เงินมันจะเด้งมาตรงนี้สามร้อยบาทเพราะว่าเขาส่งลิงก์เองแต่เงินมันจะเด้งมาหาเราที่เป็น บี โอ ตรงนี้ห้าร้อยบาทคุณลองจินตนาการดูว่า พี เอ็น พวกนี้อันนี้อีกนะคนนี้ไปส่งตรงนี้คนที่เป็น พี เอ็น คนนี้ได้ไปสามร้อยเงินมันจะเด้งข้ามมาเลยมันจะเด้งข้ามมาเลยมันจะเด้งข้าม พี เอ็น มาหา บี โอ อย่างเดียวอะวาดใหม่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเอาสายเดียวนะสมมติว่าสายเอาสายเดียวอันนี้คุณเป็น บี โอ เอาสายเดียวคนนี้มาเป็น พี เอ็น คนนี้ช้อปปิ้งพันสองมันจะเด้งมานี่แปดร้อยบาทอ่าเอาคนละเอาสายเดียวนะวาดให้ดูสายเดียวนะแล้วคนนี้ไปมีคนนี้ต่อคนนี้ช้อปปิ้งพันสองมันจะมาตรงนี้สามร้อยบาทมันจะเด้งมาตรงนี้ห้าร้อยบาทโอเคขึ้นไปหา บี โอ นะคนนี้มี พี เอ็น เกิดขึ้นคนนี้ช้อปปิ้งพันสองมันจะเด้งไปหาคนนี้สามร้อยบาทมันจะเด้งไปหาเรานู่นห้าร้อยบาทคนนี้มี พี เอ็น อีกคนนี้ช้อปปิ้งพันสองมันจะมาคนนี้สามร้อยมันจะเด้งไปหาอันนี้ห้าร้อยบาทอย่าลืมว่าไอคนนี้มันไม่ได้มีคนเดียวมันยังมีคนนี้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 ไอคนนี้ก็ยังมีคนนี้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 ไอคนนี้มันก็ยังมีคนนี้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 มันไม่มีคนเดียวแน่ๆไอคนนี้ก็ยังมีคนนี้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 มันจะเด้งไปออเดอร์ละห้าร้อย ไปตรงนี้จนกว่าจะมีใครสักคนหนึ่งมาเป็น ซี อี โอ มันไม่ได้มีคนเดียวแน่ๆแหละมันเกิด พี เอ็น มันก็อยากเป็นอะไรมันอยากเป็น ซี อี โอ เพราะว่าอยากเป็น ซี อี โอ มันก็ต้องมีทั้งหมดอะไรสามสิบ พี เอ็น พี เอ็น ละห้าร้อยสมมติว่าหนึ่ง พี เอ็น ที่เราหาได้ที่เขาอยากจะเป็น ซี อี โอ ถูกป่ะเขาต้องมีทั้งหมดสามสิบ สามสิบเราได้จากเขาห้าร้อยเราจะได้ พี เอ็น ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี เอ็น หนึ่งคนที่อยากเป็น ซี อี โอ จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน สมมติเรามี หนึ่งพัน พี เอ็น เกิดขึ้นคูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดูมันเป็นเงินเท่าไหร่ศูนย์ ศูนย์ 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 อ่ะสิบห้าล้านถ้าเรามี พี เอ็น พันคนแล้วไอ้พันคนนี้อยากเป็น ซี อี โอ เราจะได้เงินทั้งหมดสิบห้าล้านแล้วผมก็จะเอายอดของ บี โอ ทั้งหมดมาโชว์ในหน้าแอปให้ดู real time เลยว่า บี โอ นั้นรายได้เยอะขนาดไหนโอเคไหมคุณก็แค่มี user โหลดทีนี้คุณได้เงินมาเอาทำยังไงได้เงินมาแบ่งออกเป็นสามก้อนห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบได้เงินจาก Droprich นะ แบ่งออกมาเป็นสามก้อนห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบแรกเอาไปซื้อลูกค้าเอาไปยิง ad โฆษณาเจ้าหนี้ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นช่างแม่งเอาไปก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเอาไปซื้อลูกค้าไปทำโฆษณาวิธีการทำให้คนทักมาเยอะคือเป็นคลิปถอนเงินคลิปรีวิวแอปอะแล้วไปยิงคลิกหนึ่งแม่งไม่กี่บาทสี่บาทห้าบาทคนทักเข้ามาเอาไปยิงโฆษณาโฆษณาก็ไปเรียนเราใน Facebook ใน YouTube เรียนฟรีไม่ต้องเสียตังค์สมมติว่าคุณได้เงินมาตรงนี้ สามพัน บาทแบ่งออกมาเลย หนึ่งพันห้าร้อย เอาไปซื้อลูกค้าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังเอาไปทำให้ตัวเองดูดีขึ้นกินข้าวดีๆซื้อทองมาใส่เปลี่ยนที่อยู่ทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจ่ายโน่นจ่ายนี่จ่ายค่าเช่านู่นนี่อะไรก็แล้วแต่คุณทำแบบนี้ทำสักปีหนึ่งเนี่ยรวยเลยไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่แบ่งออกมาสามก้อนอย่าเอาเงินทั้งหมดไปใช้จ่ายไม่งั้นคุณต้องทำงานไปจนวันตายนะโอเคธุรกิจมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินโอเคมันต้องใช้เงินทำงานรถมันยังต้องมีน้ำมันมันถึงจะขับได้ธุรกิจก็เช่นเดียวกันต้องใช้เงินทำงานนะใช้เงินให้มันคุ้มค่าคุณได้เยอะมากนะคุณได้ตังค์มาบริหารจัดการดีๆได้เงินมาใช้มันเป็นธุรกิจของคุณมาก่อนอย่างอื่นพอคุณมีมากพอคุณค่อยไปซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรก็ได้ค่อยไปปลงหมดหมดนงปลดหนี้แต่ในช่วงแรกอย่าเพิ่งเอาไปใช้จ่ายเอาไปซื้อลูกค้าก่อนโอเคลูกค้ามาก่อนแรกๆเราอาจจะเราอาจจะทำไม่เป็นเราก็เริ่มคุยกับคนรู้จักก่อนคุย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 ได้เงินมาแล้วก็แบ่งออกมาเป็นสามกองแล้วก็ไปนั่งเรียนรู้ในแอป เรามีกลุ่มใน Facebook เรามีทั้งหมดห้ากลุ่มก็ไปนั่งเรียนนั่งศึกษาบริหารเงินให้ดีอย่าเพิ่งใช้ชีวิตอย่าเพิ่งช้อปปิ้งอย่าเพิ่งเอาเงินไปทำอะไรเงินมันหายากถ้าคุณใช้แรงแลกมันมาแรกๆเราอาจจะต้องใช้แรงแลกมาหน้าด้านหน่อยไปคุยกับเพื่อนคนรู้จักคนรอบข้างแต่ได้มาแล้วใช้ให้มันเกิดประโยชน์ไม่ใช่ช้อปปิ้งซื้อข้าวท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่รวยเนี่ยมันไม่ยากหรอกอยู่ที่การใช้เงิน มันไม่มีใครรวยจากคนใช้แรงแลกเงินหรอกใช้เงินเอาคุณเห็นเขาที่มีรายได้วันละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแสนหนึ่งสองแสนเขาใช้เงินทำงาน